รูปแบบมันผมกลัวมันเป็น double top เนี่ย รูปแบบผมกลัว เนี่ยรูปแบบอันนี้คือ top 1นะครับ อันนี้คือ top 2ผมกลัวรูปแบบ double top ตรงนี้สำหรับ Bitcoin แล้วเดี๋ยวมันจะ ลง ผมกลัวมันจะมาผมกลัวมันจะแบบเนี่ยจะ ลงมาประมาณ 50,000 45,000 อะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างน้อยก็ลงมาประมาณ 55,000 อะไรอย่างเงี้ย สำหรับลงมาก่อนแล้วค่อยมาว่ากันว่า จะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับ Bitcoin ก็ ถามว่า ให้ลงให้ซื้อแถวนี้ผมก็ยังไม่ซื้อครับสำหรับ Bitcoin
ทีนี้เราไปดู Bitcoin กันนิดนึงนะครับพอ Nvidia ลง Bitcoin ลงด้วยอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่ารูปแบบแล้วก็ pattern นะครับของตัว Bitcoin เนี่ย แนวต้านใหญ่ที่ 72,000 นะครับปรากฏว่า sideway อยู่ประมาณ 3-4 เดือนละนะครับเอาแค่รูปแบบนะครับ double top แถมติดแนวต้านใหญ่เพราะนั้นตัวของ Bitcoin นะครับในเบื้องต้นนะครับ 54,000 ลงได้แล้วก็ที่เล็งไว้ 45,000 Bitcoin มีโอกาสที่จะปรับฐานแล้วก็ลงนะครับเพราะว่ารูปแบบของ Double Top เนี่ยโอ้โห 51,000 ง่ายๆเลยแล้วก็ฐานจะอยู่ประมาณ 43,000 45,000 นะครับให้ระวังรูปนี้
ออกแบบมีนโยบายการลงทุนในภาคใหญ่ไม่ใช่อยู่ๆเข้ามาลงทุน ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการเล่นซะ ถ้าลงทุนในภาคใหญ่มันก็มีการกระจายความเสี่ยง พวกเราจะเห็นว่าที่ลงแนะนำมาโดยตลอดเนี่ยก็กระจายความเสี่ยงไปคือไป short TFEX ไป long Bitcoin แล้วก็ long gold สามอัน นะฮะอันนี้จำเป็นนะการกระจายความเสี่ยงเนี่ย ถ้าเรากระจายความเสี่ยงอย่างนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ Bitcoin มันลงมาเยอะเหลือเกิน แต่ TFEX ก็ยังได้กำไรอยู่มันยังไม่หยุดลงแล้วก็ทองคำขึ้นลิฟต์เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้พอร์ตเนี่ยยังไม่เป็นไรเข้าใจไหมฮะ เนี่ยประโยชน์มันเป็นอย่างเงี้ยทำให้เรา ใจมันไม่หวั่นไหวอ่ะไม่เป็นไร เพราะถ้าใจหวั่นไหวเนี่ยมันลงมาอย่างนี้ก็ panic คราวนี้ถ้าเราไม่หวั่นไหวเลยเราก็มาดู บิตคอยว่าแล้วบิตคอยมันเป็นยังไง ก็ดูอีกว่าเราพูดถึงบัญชีไหนล่ะ ถ้าบัญชีระยะยาวเก็บออมก็เฉยๆมันนิดเดียวลงมาแต่มันเคยลงมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะ เดี๋ยวผม share screen อยู่ใช่ไหมฮะ คือเนี่ย
ใช่ครับ
การที่ มันย่อลงมาอย่างเงี้ยนะในอดีตมันก็เคยย่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยที่ย่อลงมาอันนี้ก็เบลอเลยเนี่ยพรวดมาขนาดเนี้ย มันเรื่องธรรมดาของชาร์ตแม้หุ้นมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะฮะบิตคอยทองคำเหมือนกันหมดอ่ะ เพราะการที่มันเกิด correction ABC ลงมาลึกอย่างไรแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา เสร็จแล้วก็ขึ้นใหม่ ตลอดเวลานะฮะลงมาแล้วขึ้นใหม่ เพราะถ้าเราพูดถึงบัญชี ซึ่งเป็นบัญชี ระยะยาวมากบัญชีที่เก็บออมทรัพย์เนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรก็เก็บเป็นบิตคอยไว้ตามเดิม ระยะยาวสำหรับคนซึ่ง เงินเยอะแล้วบัญชีใหญ่จริงๆ ถ้าคนธรรมดาเล่นบิตคอย เป็นแบบลงทุนระยะสั้นนะฮะตรงจุดตรงนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าเวลาเราวัดเนี่ยเราวัดการขึ้นการลงเราวัดด้วยฟิโบนัชชี นะฮะเวลาขึ้นเราก็วัดไปที่ 61.8 78.6 อะไรก็ว่าไปนะเวลาลงเราก็วัดมาที่ reverse ของ 61.8 reverse ของ 78.6 reverse ของ 61.8 มันก็ได้เท่าไหร่มันก็ได้ เท่าไหร่เนี่ย 38 38.2 นะ มันก็ขีดเส้นเนี่ย 38.2 นะฮะ มัน A B C หรือว่า1 2 3 เป็น A แล้วแต่เป็นอะไรก็ตามนะฮะมันก็น่าจะหยุดที่เส้นประเนี่ยที่ขีดไว้ แล้วมันเป็นยังไงเราลองขยายดูเนี่ย นะ เส้นประนี้มันก็เอาอยู่จริงๆเห็นไหม ยังไม่พังนะฮะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นไม่มีอะไรก็ถือบิตคอยน์ไปในระยะกลางนะฮะตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่สำคัญคอยดูอีก คอยดูยังไม่ต้องทำอะไร นะฮะถ้ามันพังทลายลงมาจากนี่เลยก็แปลว่าเราอาจจะคิดผิด ตรงนี้อาจจะกลายเป็น1 2 3 4 5เป็น1แล้วลง2ก็แปลว่าจะลงลึกเลยอะลงมาประมาณ 30,000 นะฮะอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เพราะตอนนี้ดูก่อนว่าแนวนี้มันรับได้ไหม เท่าที่ดูได้ตาเนี่ยเส้นแดงประเนี่ยมันรับได้สวยเลย ถ้ามันทะลุต่อเดี๋ยวค่อยพิจารณาว่า stop loss ยังไงนะฮะเพราะ stop loss ก็มันก็ไม่เจ็บตัวเท่าไหร่นักตรงนี้เพราะในขณะที่เรา stop ตรงนี้เรามีกำไรที่ gold มันก็ออกมาพอปกป้องตัวเองได้นะฮะแต่ถ้ามันเอาอยู่ล่ะ ถ้าเอาอยู่ตรงนี้มันก็จะขึ้น มันก็เป็น range อันนี้เป็นธงห้อยลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นไปถึงประมาณแถวนี้นะฮะก็คอยดูกันต่อไปไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นจะลงยังไงอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่าเราได้กระจายความเสี่ยงแล้วหรือยัง ถ้ากระจายเป็น3บัญชีบัญชีระยะยาวถือไว้บัญชีระยะกลางคอยลุ้น บัญชีระยะสั้นล่ะ เขียวแดง ขายตั้งแต่แดงเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เขียวก็ซื้อแดงก็ขายก็พูดมันตลอดอ่ะอย่างตอนนี้เขียวแถวนี้ นะเรามา take profit ที่แดงแถวนี้ กำไรจากอันนี้เนี่ยก็อยู่ในกระเป๋า มา cover อันนี้เรื่องเล็กเลยครับเรื่องจิ๊บจ้อยเลย เพราะฉะนั้นเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับ mindset กับ management นะฮะมันถึงจะทำให้เทรดได้อย่างสบายใจ ถ้าคิดว่าเรามี mindset อย่างนี้ถูกต้องอย่างนี้เราก็สรุปได้เลยว่าบัญชีระยะยาวไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง1 Bitcoin ก็มีค่าเท่ากับ1 Bitcoin ถือไว้ 20-30 ปีแล้วค่อยว่ากันเพราะเป็นเงินเหลือจริงๆไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเงินเหลือ บัญชีระยะกลางก็ลุ้นเส้นรับเส้นนี้ reversal degree ของ 61.8 ในขาลงซึ่งมันก็ดูท่าทางจะเอาอยู่ก็ยังไม่มีเหตุที่ต้องแพนิคอะไรนะฮะระยะสั้นก็เล่นตามเขียวแดง ก็ไม่มีเดือดร้อนก็ขายตรงแดงเลยแดงนี้ไม่ต้องรอเส้น100 วัน200 วันเลยนะครับพอแดงก็ขาย ง่ายๆอย่างที่ลุงบอกอะเขียวก็ซื้อแดงก็ขายมันก็ได้กำไรมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น Bitcoin ก็ดูแล้วยังไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็เตือนทุกคนว่าให้ดูตรงนี้ว่าเอาอยู่ไม่อยู่ รอ ถ้าเอาไม่อยู่เนี่ยนะฮะมันมีปัญหาถ้าเราเล่นสั้นนะ การที่เราไม่ได้ short ตรงแดงเนี่ยมันเป็นความผิดอยู่แล้วไม่รู้จะทำยังไง แต่ถ้าเราบอกว่าเล่นระยะยาวระยะยาวก็ไม่ต้องทำอะไรมันขึ้นลงแค่นี้เรื่องเล็ก นะฮะเพราะตรงนี้ก็รอดูแล้วกันว่าเอาอยู่หรือไม่อยู่แล้วค่อยมาปลอบใจกันอีกที แต่ว่ายังไงก็ตามอันนี้ถือเป็นบทเรียนการที่มันลงมากมายขนาดนี้เนี่ย ถ้าเรามีระบบที่แน่นอนเนี่ยเราไม่เดือดร้อนเลย เพราะขณะที่มันลงเนี่ย นะลงให้ลองทองคำด้วยใช่ไหมเราก็ไปดูทองคำเนี่ยทองคำเป็นอย่างเงี้ย ช่วงที่มันลงเนี่ยบิตคอยทองคำมันขึ้นอย่างเงี้ย ทองคำขึ้นมากกว่าบิตคอยลงนะครับ
ใช่
ทองคำเราที่กำไรมากมากสูงกว่าบิตคอยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพอร์ตของเราก็ยังไม่เสียหายอะไร นะยังมีกำไรนิดนึงด้วยซ้ำนะยิ่งถ้าเราแยกเป็นส่ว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 นไม่ใช่เล่นบัญชีเดียวมั่วไปหมด บัญชีระยะกลางระยะสั้นระยะยาวตอนนี้ ก็ยังมีกำไรอยู่ เพราะ Bitcoin ไม่เดือดร้อนเลยขายที่แดงนี่ นะครับแล้วตอนนี้ก็ถ้าคนเล่นเป็นก็ยัง short อยู่ มีกำไรด้วยซ้ำตอนเนี้ย นะจะเข้าไป short ตอนไหนก็รอให้มันเข้าไปในนี้ก่อนให้มันเปลี่ยนเป็นเขียวก่อนปลอดภัย หรือบางคนถ้าเก่งๆหน่อยก็คิดว่าระดับ support อันเนี้ย ถ้ามันแหกลงมาข้างล่างก็ให้ cover short ได้ละกำไรพอเพียงละ แล้วแต่นะฮะอันนี้แล้วแต่บัญชีเป็นยังไง แล้วลุงก็คิดว่ายังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอกครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าพวกเราได้คิดกันหรือยัง ว่าการเทรดเนี่ย ต้องมี บัญชีแต่ละอันแต่ละอัน มีนโยบายต่างกันไม่เกี่ยวกัน เหมือนกับเราไป ถือ หุ้นใน Wind Energy อะไรนะที่มาออกมาชักชวนเนี่ย มันก็ต้องระยะยาวหน่อยมันขายไฟฟ้า แต่เราเข้าไปถือหุ้นในร้านขาย ขนมจีนน้ำยาอย่างเงี้ยมันก็ระยะสั้น คือต้องหัดเข้าใจว่ามันมีการลงทุนมันมีระยะยาวกับระยะสั้น ไม่ใช่มามีบัญชีเดียวแล้วเล่นมันมั่วไปหมด พอถึงตอนนี้ซื้อบัญชีไหนไม่รู้อ่ะซื้อ ถ้าไม่รู้เลยกำหนดจุด stop loss ได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม ถ้าเราซื้อแบบเขียวแดงตรงนี้ stop ตรงไหนก็ stop เมื่อมันเขียวไม่มี stop แต่ถ้าเราซื้อ on risk and reward ratio เราขายนะ risk reward ratio ตรงนี้เราก็ซื้อคืน stop loss ที่จุดสูงสุดตรงนี้ เห็นไหม แต่ถ้าเราถือระยะยาวมาแต่แรกเราก็ไม่ต้องทำมันก็เป็นการลงทุนระยะยาวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อซึ่งมีความสำคัญมากนะฮะแทนที่จะดูราคากับ price pattern เฉยๆเนี่ยให้ดูถึงเรื่อง management ด้วย